น้อมนอบร่วมเปลี่ยนน้ำด้วยกันนะคะทุกคน สติ MSR ว่างนะคะ แล้วก็ MSR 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 ใส่รหัสค่ะ แล้วก็สวดคาถามั่งคั่งร่ำรวยไปพร้อมๆ กันค่ะ MSR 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 อุ อากะสะ นะมะ พะทะ นะมะ อะอุ อุ อากะสะ นะมะ พะทะ นะมะ อะอุ อุ อากะสะ นะมะ พะทะ นะมะ อะอุ อ่ะ หนู สติ MSR ว่าง เปลี่ยนน้ำพร้อมๆ กันค่ะ น้อมกุศลค่ะ อีกทีก็ได้ อ่ะ ปิดแล้วเปิดใหม่อีกทีค่ะ สติ MSR ว่าง สติ MSR ว่าง สติ MSR ว่าง อ่ะ โอเคค่ะ ปิดค่ะ โน้มกุศลค่ะทุกคน ปิดก่อนค่ะ เดี๋ยวแม่ปิดสายก่อน โอเคค่ะ โอเค เก็บสาย เก็บสายก็สติ MSR ว่างนะคะทุกคน สติ MSR ว่าง เก็บสายเรียบร้อย อ่ะ หนูเปิดเลยค่ะ เปิดเลยค่ะ น้อมกุศลค่ะทุกคน เรียบร้อยแล้วค่ะ เปลี่ยนน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่ะ ดีงามค่ะทุกคน สาธุ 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 ทุกบ้านค่ะ ครบสามครั้งแล้วนะ เดี๋ยวจะเอาไปน้ำนี้เนาะ ก็เดี๋ยวจะไปถวายกุมารอินทร์ แล้วก็เดี๋ยวจะไปรดน้ำต้นไม้พระแม่โพสพ พระแม่โพสพ พระแม่ อันนี้ก็เป็นพระแม่คงคาอยู่แล้วเนาะ น้ำเนาะ แล้วก็พระแม่ธรณี เพราะว่าเราใช้บริการท่านทุกวันเลยเนาะ ในร่างกายของเราก็มีดินน้ำลมไฟเหมือนกันเนาะ แล้วก็เราได้อยู่ได้กินทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ก็เป็นเราเทพ เราสื่อสารตลอดเวลา โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ สติ MSR ว่าง ว่าง ว่างค่ะ น้อมกุศล น้อมกุศล MSR กุศลถึงพร้อมทุกบ้านแล้วค่ะ ยินดีด้วยค่ะ ฉลอง ฉลองด้วยค่ะ